นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้นะคะ ประมาณเจ็ดโมง นี่ สวนดาวของเราดาวน้อยดาวใหญ่นะคะทุกคน วันนี้ก็ทุ่มที่ไว้ปลูกดาวเรืองนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ทุกคน ดาวเรืองก็ ส่งวัดบ้านจานหลวงปู่หมุนนะคะ นี่เฮ็ดเป็นกำส่งไปเลย นี่อันนี้ก็จะตัดถิ่มนะคะตัวนั้นก็จะเป็นตัว ตัวเก่าตัวนี้ก็ตัวเก่า แล้วก็ฝั่งโน้นก็ตัวเก่าเหมือนกันค่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะตัดถิ่ม อืมกำลังตัดถิ่มนะคะ ดอกดอกอะใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็เริ่มมันเฒ่าแล้วเนาะนี่ อันนี้จะเป็นล็อตใหม่ตัวนั้นจะเป็นล็อตเก่านะคะ ทุกคนนี่ ก็จะตัดเขาทิ้งไปเลยให้เขาเป็นปุ๋ยไปเลยนะคะ นี่ วันนี้หนูก็จะมาตัด ดอกไม้นี่ใส่นี่คือเขาตัดได้แล้ว กลมๆแบบนี้คือตัดได้แล้วนะคะ ทุกคนมันบานเต็มนะ อืมเป็นบานเต็มแล้ว เราก็จะตัดไซส์นี้ตัวนั้นก็คือยังขั้นในตัดค่อยบานยังไม่เต็มตัวไหนมันขี้ลายกับตัดถิ่มนะคะ ทุกคน นี่ นี่ก็กำลังให้น้ำดาวเรืองนะคะ ปล่อยท่อแบบนี้เลยนี่ส่งน้ำไปจนหอดสุดเลยก็จะมีทุกหล่องทุกสายนะคะ ทุกคน นี่ ก็คือแบบเขาเริ่มเต็มหล่องแน่ก็เลยเปลี่ยนหล่องเปลี่ยนหล่องไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ต้นเขาเตี้ยแน่ แต่ว่าเขาดอกขึ้นมาเขาเริ่มงามขึ้นมานะคะ ทุกคนนี่ นี่ดอกก็จะมีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ดอกสวยดอกไม่สวยสลับเปลี่ยนกันไปนะคะ ทุกคนนี่ บรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศดีมาก อันนั้นทำไปสวนไผ่ สวนไผ่แล้วก็บ้านต้นไม้ของเราเด้อ นี่ เดี๋ยวตอนนี้น้องคอยสิเปลี่ยนมาต้นไม้ จะเปลี่ยนหล่องต้นนั้นกันน้ำน้ำน่าจะเต็มแล้วล่ะนี่ค่ะ บรรยากาศทั้งหมดก็จะเป็นสุดหน่อย สุดหน่อยๆอยู่ทั้งผุนนะคะ ทุกคนสุดหน่อยๆชุดเล็กกำลังปลูกได้สองสามมือก็มีค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันหนึ่งกะอันนี้ค่ะกำลังถมหล่องเนาะแล้วก็จะปลูกปลูกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ มีตัวสวยไม่สวยมีหยามีเหยอะนี่เขาเป็นอันนี้โรคแน่วันในหนึ่งก็เริ่มแตกขึ้นก็คือไข้แน่นะคะ ทุกคนนะถ้าจะมีหยอดหน่อยๆแตกขึ้นมา นี่ ดาวเรืองดาวใจดอกเล็กดอกใหญ่ นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวไปตัดดอกไม้กันเด้อทุกคน นี่ค่ะสวนดาวเรืองในตอนเช้าของเราจ้า